สวัสดีค่ะ หมอโอนะคะ วันนี้หมอโอมารีวิวนิทาน เรื่อง จุด ก็เป็นของเรื่องและภาพโดยปีเตอร์ เอช เรโน ส่วนแปลและเรียบเรียงโดยตุ๊กปองนะ หน้าปกเป็นอย่างนี้นะคะ ก็เล่มนี้หมอ เอ็น โอ ที่หมอซื้อนี่พิมพ์ครั้งที่เก้าแล้วนะ ก็คือซื้อมาอ่านให้ซื้อมาอ่านให้ลูกฟัง ก็ลูกก็ชอบมากนะคะ แล้วก็มีคำนิยมของคณะกรรมการคัดสรรหนังสือเด็กที่มีเนื้อหาส่งเสริมทักษะสมอง อี เอฟ เรื่องราวนำเสนอให้เด็กๆได้มองเห็นความหลากหลายทั้งวิธีคิดวิธีทำและผลงานที่ปรากฏ ซึ่งเป็นพื้นฐานที่จะส่งผลให้เด็กเป็นคนที่มีความคิดยืดหยุ่น และยังเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆอยากลองสร้างสรรค์งานของตนเอง ในช่วงท้ายของเรื่องผู้เขียนได้ส่งต่อกำลังใจผ่านวัสติ ตัวละครเอกในนิทานให้เด็กๆทุกคนเชื่อมั่น กล้าที่จะลุกขึ้นมาริเริ่มสร้างสรรค์ ผู้ใหญ่ทุกคนก็สามารถมอบโอกาสให้เด็กๆลองสร้างสรรค์งานศิลปะที่หลากหลาย เพื่อให้เด็กที่ขาดความมั่นใจในตนเองเหมือนวัสติ กลับมากล้าริเริ่มสร้างสรรค์งาน จนประสบความสำเร็จไปพร้อมกับการเห็นศักยภาพและคุณค่าในตนเอง ก็เรื่องนี้นะ ตัวเอกก็ชื่อวัสติ แล้วก็ตอนแรกนี่เขาก็ไม่ได้วาดรูปอะไร แล้วก็คุณครูก็มาบอกให้วาดนะ เขาก็เอาดินสอจิ้ม จิ้มจึกลงไป แล้วก็แล้วก็คุณครูก็ให้เซ็นชื่อ พอเซ็นชื่อแล้วหลังจากนั้นครูเขาก็ไปใส่กรอบนะ พอวัสติเดินไปเห็นก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำได้ดีกว่านี้ เขาก็เลยวาดภาพจุดใหญ่เลยนะคะ ก็มีทั้งแบบจุดเล็กจุดใหญ่จุดหลายสีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จุดโดยที่ไม่ต้องวาดเป็นจุดก็ทำได้ แล้วก็ปรากฏว่าวาดเยอะก็เลยได้จัดงานแสดง แล้วก็มีเด็กมาเห็น เขาก็เออพี่ทำได้ยังไงเนี่ย วัสติเขาก็บอกว่า ก็เอ๊ะจะเล่าดีไหม วัสติเขาก็เออก็บอกว่าก็ลองวาดดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นหนังสือที่น่ารัก แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจได้จริงๆนะ พอลูกหมอได้อ่านเล่มนี้ก็ชอบ แล้วก็ <laughs> ก็วาดรูป พอวาดรูปแล้วเขาก็เอามาแปะที่ผนังห้องเต็มไปหมดเลย ก็น่ารักดีนะ เด็กก็กล้าคิดกล้าทำ ก็อ่านได้หลายรอบนะ เวลาอ่านแล้วก็เขาก็ชอบฟังนะคะ เอ่อ หมอว่านิทานเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีโดยที่เราไม่ต้องบอก เราไม่ต้องบอกอะไร เราแค่อ่านให้ลูกฟังทุกคืน ทุกคืน ทุกคืน เรื่องไหนที่เขาชอบมากก็อ่านเยอะมาก แล้วเขาก็จะแสดงผลงานให้เราได้เห็นเองนะ ก็ค่ะ ถ้าอยากมาหา มาหาหมอโอนะ ก็จันทร์ถึงศุกร์นะคะ แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นมาแล้วก็ต้องบอกด้วยนะว่ามาเจอหมอโอถึงจะได้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ